Dance time.
มงกุฎนี้มงกุฎดีพอดีไป
เจอนี่หน่อยเป็นไง
จงขาดสะบั้น ย่า
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ฮ่า ย่า ย่า ย่า
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
ย่า ย่า
พามันซะ
อำนาจแห่งพยัคฆ์ไม้
มงกุฎนี้พอดีไปพอดีไป
จงขาดสะบั้น ย่า
ย่า
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ย่า
โดนไปซะ
มงกุฎนี้พอดีไปพอดีไป ย่า
3 4 ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊มจ๋า
ย่า ย่า ย่า
เอาไปกิน
เริ่มคอนเสิร์ตเลยดีไหมคะ
จัดให้
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก จงขาดสะบั้น ย่า
อย่า
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ ไปซะ
จงขาดสะบั้น ย่า
เจอนี่หน่อยเป็นไง
หางไม่ครบ แล้วเหรอเนี่ย มาเล่นกันไหม มาเล่นกันไหม
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น เฮ้ย
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
เธอน่ะ หนวกหูชะมัด หางไม่ครบพลังเยอะนักแล้วเหรอเนี่ย
งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
หางไม่เหรอเนี่ยแล้วเหรอเนี่ย
เริ่มคอนเสิร์ตเลยดีไหมคะ
เหมือนข้าสัมผัสได้ถึงความกลัวของเจ้านะ อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
เจอนี่หน่อยเป็นไง
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
บทเพลงแห่งการรักษา
เหมือนข้าสัมผัสได้ถึงความกลัวของเจ้านะ
ตายซะ
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
เจ้าคือเหยื่อของข้า
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
ฮะ จงขาดสะบั้น ย่า
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
อำนาจแห่งพยัคฆ์น้อย
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
พามันซะ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
3 4ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊ม
เหมือนข้าสัมผัสได้ถึงความกลัวของเจ้านะ วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
โดนไปซะ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
เอาไปกิน
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
ด้วยดาบเล่มนี้
เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจน่าสนใจเสมอ เจ้าพ้นไม่ได้เรื่อง
จัดให้
เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจน่าสนใจเสมอ
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ไปซะ
เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจเสมอ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เจ้าฝนไม่ได้เรื่อง
บทเพลงแห่งการรักษา
เจ้าฝนไม่ได้เรื่อง
จงขาดสะบั้น ย่า ชะ
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
เจอนี่หน่อยเป็นไง
เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจเสมอ
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
แข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร
ปิดฉาก
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
อย่า
จงแข็งไปซะ
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
3 4 ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊ม
จงขาดสะบั้น ย่า
เยอะ คมมีดน้ำแข็งไปซะ
พามันซะ หา ไปซะ
จ๋า
ด้วยดาบเล่มนี้
อำนาจแห่งพยัคฆ์ไฟ โดนไปซะ จงตายอย่างสมเกียรติ
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ฉันจะฆ่าแก
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
จงขาดสะบั้น ย่า
เฮ้อ
เอาไปกิน จ้า ปิดฉาก
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ หาไปซะ
จงตายอย่างสมเกียรติ
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
หมา
อำนาจแห่งพยัคฆ์ไฟ เฮ้ย
อย่า
ฉันจะฆ่าแก
จงขาดสะบั้น ย่า
ย่า เป็นเศษซากไปซะย่า ชา
บทเพลงแห่งการรักษา
จ้า
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
เฮ้ย
พามันซะ
ย่า จัดให้ เอา มาดวลกัน เอาไปกิน
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
เจอนี่หน่อยเป็นไง
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
ข้าเริ่มโมโหแล้วนะดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ชั่ว แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
จงขาดสะบั้น ย่า
เฮ้ย
ย่า
คมมีดน้ำแข็งไปซะ
ไปซะ
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
3 4 ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊ม
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
อำนาจแห่งพยัคฆ์ไฟ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
จัดให้
จงขาดสะบั้น ย่า ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
หา พามันซะ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
จงขาดสะบั้น ย่า
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
เอาไปกิน
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
ปิดฉาก
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
อำนาจแห่งพยัคฆ์น้อย โดนไปซะ ย่า เป็นเศษซากไปซะ
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น จ้ะ
ไปซะ
จงขาดสะบั้น ย่า
พามันซะ
ข้าสวยใช่ไหม 3 4ตึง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 ปั๊มปั๊มปั๊ม
บทเพลงแห่งการรักษา
ปิดฉาก จ้า จ้า
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก จงขาดสะบั้น ย่า
ข้าสวยใช่ไหม
ฮะ
อย่า
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
เอาไปกิน
เหล่าหมาป่าทมิฬจัดการซะ
เอามาดวลกัน ย่า ย่า เจอนี่หน่อยเป็นไง
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
โย ฉันจะฆ่าแก
จงขาดสะบั้น ย่า
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
โย เป็นเศษซากไปซะ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
พามันซะ
จัดให้ จ้า อำนาจแห่งพยัคฆ์น้อย
ที่เหลือด้วย
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
ด้วยดาบเล่มนี้
จงตายอย่างสมเกียรติ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
จงขาดสะบั้น ย่า ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
บทเพลงแห่งการรักษา
3 4 ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊ม จ้า
จงขาดสะบั้น ย่า
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ ไปซะ
ช่างเงียบสงบ
จ๋า
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ย่า เป็นเศษซากไปซะ
จงขาดสะบั้น ย่า